ด้วยใจของมนุษย์ที่สูญสารไร้ความโลภหลงไหลในดวงมารไม่ใจพานมุ่งร้ายไม่พ้นตน กรุณาราณีนี้คือผล หลั่งหล่นล้นโลกให้สดใสสี อย่าให้ความเมตตาไร้ราคีด้วยสิ่งนี้หลั่งลาจากฤทัยอันความกรุณาราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ ตั้งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าไกลสู่แดนดิน ข้อความนี้องค์พระธีรราชเจ้า พระโปรดเกล้าประทานให้ใจทวิน ให้คุณค่าความกรุณาไว้มาจิต ดังวารินจากฟ้าสู่สากล อันพวกเราเราพยาบาล ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมาน แม้โรคร้ายจะแผ่พิษถึงปลิดชีพจะยึดหลักดวงประทีปคือสงสารยอมเหนื่อยยากกลั้นตามใจสำราญอุทิศงานเพื่อคนไข้ทั้งใจกายอันพวกเราเราพยาบาลปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล เรียนวิชากรุณ ช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทรมาน แม้โรคร้ายจะแผ่พิษถึงพลีชีพ จะยึดหลักดวงประทีปคือสงสาร ยอมเหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญ อุทิศงานเพื่อคนไข้ทั้งใจกาย
ครับขอขอบคุณ น้องๆนักศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาลพระบรมราชชนนีชินราชพิษณุโลก